สบายดีสบายดีเบื่อทุกคนวันนี้วันที่6เดือน12 2 0 2 3รถจกน้อยเท่เพิ่มซับซิ่งนครหลวงเวียงจันโอ้โตเจือนละมีน้ำละมาหับมใส่ลูกค้าอยู่พี่ทางบ้านอนาณาไม่อย่างนี้นาะควายไต่เห็ดได้เด้อเจ้าเพราะว่าเวียกน้อยเวียกญ่เวียกขับเวียกแคบเวียกจังใดก็เห็ดได้นี่โบมาล้มกันเนาะง่ายๆตกล้มกันละแมนเห็ดเลย อาคุ้มห้องน้ำกับแบบใหญ่ๆวันนะี้ใหญ่ๆๆงามงามงามซื่อดีซื่อดีเด็กเด็กโอ้คุ้มบักใหญ่ๆเลยนเนาะโมเมนต์ตั้งย่องเด้อเพราะว่าเบื้องคุ้มนี่แล้วก็ใส่รถหัน่นคันน,น้อยๆนี่ควงเฮาเห็ดได้หลายอย่างได้ ใครมีเมรียกมีงานโทรมาเดอ้อเจ้าราคากันเองกันเองคุ้มค่านี่หับงานบักไงได้สบาย0ูนย์สองศูนย์เก้าแปดแป้ดงอทแอปและโทรและอีกเบอร์หนึ่งศูนย์สองศูนย์ห้าห้าศูนย์สี่ศูนย์สองเก้าเก้าเจ้าทงหมทแอปและโทรเส้นเดียวกันโอ้งามหลายงามหลายเอาไคที่ชมคลิปนี้โปดนี้ฝากกดไลค์กแดแชร์เดอ้อเจ้าเนี่ย ขอขอบใจ <laughs>